ถึงแม้ว่าทางพุทธศาสนาจะพูดไว้ว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตนั้นไม่มีเรื่องบังเอิญ แต่เจ้าชะตาก็จะไปอนุมานว่าเป็นเรื่องของภพชาติที่แล้วที่ทำให้เกิดปัญหาในชาตินี้ไม่ได้นะครับ มันหมายถึงว่าการที่เกิดเรื่องในทุกวันนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญ หมายถึงเราต้องมีเป็นผู้สร้างขึ้นมาก่อน ในปัจจุบันนี้แหละครับ คือการที่เราเกิดปัญหาเรื่องของความรักนะครับ ถ้าเราไปอิงกับว่าชาติที่แล้วเราคงไปทำให้เขาเจ็บ เราถึงต้องมาเจ็บในชาตินี้ไม่ใช่ครับ เป็นเกิดจากปัจจุบันเหมือนเราเพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวมาตอนเช้าอะตอนเย็นท้องเสียนั่นคือเรากินก๋วยเตี๋ยวที่มันบูดครับ ยิ่งอยู่ใกล้กัน ยิ่งไม่ให้ความเคารพ ยิ่งไม่ให้ความเกรงใจกัน สังเกตเลยครับ เราคุยกับคนในบ้านเราคุยดีน้อยกว่าคนนอกบ้าน อดทนน้อยกว่ามากครับ มันจึงเป็นเรื่องของกรรมปัจจุบันครับ ถ้าเราบอกว่าอดีตเราเคยทำอะไรไว้กับใคร ชาตินี้ต้องเป็นอย่างนั้น งั้นคนที่เกิดมาไม่สวยอะครับ ศัลยกรรมก็ใช้ไม่ได้นะครับ ต้องไม่ทำศัลยกรรม แต่เราสามารถเปลี่ยนชีวิตเราได้ใช่ไหมครับ คนที่ไม่สวยก็ทำศัลยกรรม เปลี่ยนทั้งเบ้าหน้าได้ ก็ยังสามารถทำให้สวยขึ้นมาได้เลยครับ กรรมเก่าไม่มีครับ อยู่ที่ปัจจุบันรักให้เกียรติกันและไปดูเรื่องของลูกแท้งเรื่องของสีโฉลกเรื่องของ อ่าเคยไปทำให้ใครแตกแยกกันหรือเปล่าครับ เป็นกำลังใจให้และพบกันในคลิปหน้าครับ